อยากได้ลูกฟรีคิกครับ แต่ได้ไตที่พึ่ง แต่ได้ แต่ได้ฝากให้แพทย์นครลูกนี้ปล่อยฮะแบงสารดินยังเก็บและโดนตัดทิ้งเอาข้ามมันก็จะน็อต ที เอ็น เอ เอฟ ซี ครับ ยอดทีมจากอำเภอเมืองอ่างทองครับอามธีรพงษ์ไซเกียวครับส่งเข้าประกวด บอลยังอยู่ที่ทางด้าน พี่โด้งเปิดลูกนี้ครับ อยากได้แดนกลางครับ ที เอ็น เอ ไปครับสาธิต สาธิตลูกนี้จะแหวกสองครับโดนตัด แล้วตายประธานลูกนี้แดนกลางออสพิชัยฟาวเจ็บเจ็บเจ็บหน่อย
โทษโทษโทษขอโทษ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 
อ่าลูกนี้ครับตายประธานกดบอลได้เร็วเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเอง
เอาครับมาแล้วสำเพ็งไม่ครับลูกนี้ ขยับเข้ากลางไม่ดีครับแต่ในไตที่พึ่งเก็บได้ครับ
ช้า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 เคาะไปเคาะไปเลยช้าไปเคาะไป
สาธิต บอลที่ด้านตายประธาน ตายประธานอยู่ที่ทางด้านในไตที่พึ่งครับขยับเข้ากลางมา
ไอ้ยัง
อ้ามจีรพงษ์ไส้เกี่ยวครับเพชรนคร
เชียร์มวยไม่ใช่เชียร์มวยเลย
เจอตัดได้แล้วลูกนี้อ๋อพี่ชัยใส่ลูกนี้ครับผู้กำกับเก่งสมชาย สบายสบายฮะ โอ้โหเอาครับ ผมนี่ไม่กระดิกเลยนะผู้กำกับเก่งนะ เมื่อเช้าแซวอีกว่าปักหมุดให้หน่อย นะครับผู้กำกับเก่งสมชายนะครับ จะไปนาโนเอ้ยจะไปนั่นไอ้คิงพาวเวอร์ บอลจังหวะนี้ครับได้เป็นลูกฟาวครับดานายเตนพึ่งครับกดบอลที่ทางด้านเพชรนคร ขยับเข้ากลางมาครับอ้ำจิวโรไซเกียวครับไปเพชรนคร ไล่เส้นมาครับลูกนี้แบงค์ย้อนมาที่ทางด้านเพชรนครมองไกลขยับจับย้อนคืนแล้วเปิดบอลมาจังหวะนี้ครับสาธิตแต่ฝากไปแบงค์ลูกนี้ชี้ขาดแล้วแปลูกนี้ไม่โดนครับ โอ้ยนะสาธิตพิเศษ แถวสองครับเพชรนครตักบอลได้ครับดานายไตที่พึ่ง ดานายจอยิงไกลแล้วใส่ขวาเรียบไม่ได้ครับโอ้โห
เอาเอาเอา เอกสวยเอกสวยเยี่ยมเยี่ยม
จอยิงไกลอยู่แล้วครับนั่นดานายไตที่พึ่งครับ โอ้แม่งยิงดีครับแต่ละลูกครับ แต่ลูกเซฟเองนะครับบอลยี่นะได้ไก่แช่ครับวัดตูมซีเนีย ให้มาวีรยุทธ์พักอกลงฝากเข้ากลางแปะจังหวะนี้โจโจ้ช้าโจแล้วก็โจโจ้ไหลมาปั๊บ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 ออนุชัยใส่ขวายังอยู่ ยังได้ลูกนี้ย้อนมาออนุชัยเจอดีเลยไว้สองลูกนี้ โอ้โหสามออยอีกแล้วครับออสพิชัยอะ
บังหน่อยบังหน่อยบังหน่อย
โดนตัวไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ครับออสพิชัยครับ ได้ฟาวครับ บอลที่ด้านโจและโจโจ้ อย่างดีนะโจโจ้ครับ โจโจ้ โจ โจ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 ยกลูกนี้ปาดออกมา อย่างได้แล้วลูกนี้เจ้านอตเสียงดังพุทธศิลป์โซเดไม่ให้ เอาครับลูกนี้เจ้านอตตามเกมมาเล่นเอง ให้ทางด้านไก่แจ้ครับขยับมาปล่อยโจโจ้กระดกสับลูกนี้เตะอ้ามจีลงสเกียวมาแล้วจะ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 ไหลไปไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ลูกนี้ไม่ทันครับ โอ้ออกบอลรู้เลยว่าโอ้โหครับทางด้านอ้ำจีรวงศ์สเกียว อย่างได้ครับ
ไอ้แบงค์ไม่เอาอ่ะ
เอาลูกนี้ดนัยล้มชนหนึ่งที ไล่เส้นมาแบงค์ลูกนี้เจอเฟิร์สทัชฝ่าเข้ากลางครับแพทนกรนี่ครับของเครื่องชั้นดีครับพยายามออกด้วยขวา เอาละครับไล่เส้นมาสาธิตลูกนี้ไม่ถึงครับ สาธิตวิเศษครับ นี่มีตากล้องส่วนตัวด้วยนะครับที่สร้างคอนเทนต์นะ โอ้นี่ผู้ติดตามเยอะมากครับรวมๆสี่แสนคนครับทางด้าน สาธิตวิเศษครับ อาชีพมาสัจจันครับสโลแกนของแกครับสาธิต ขยับระหว่างก็ปีรยุทธ์ครับลูกนี้เจอดีเลย์ไว้สองครับเสียงนกหวีดมาครับตายประธานตัดฟาวครับ โอ้บอยบ้านแคแบร์บ้านโคยครับลูกนี้ บ่นครับผมเบาอะไรผมผิดอะไร
แพงก็แพงก็แพงหน่อย
นะครับบอยบ้านแค
ไม่รู้เอาไม่จับอ่ะ
กินเหล้าเสร็จก็ปวดท้องแล้วก็มาบ่นนะบอยบ้านแค เพื่อนพี่มอนครับ
สิบสิบห้าแล้วมั้ง
ได้ฟรีคิกครับโจโจ้โจโจ้ยกจังหวะดีวีรยุทธ์ตกออฟชัยขยับดึงครึ่งและจกมาลูกนี้ บอลออกหลังไปครับ
ช้าเลยพักเหนื่อยช้าเลยพักเหนื่อยหน่อยช้าเลย
อยากได้ลูกเตะเข้ามา
ไอ้แบงค์ไม่เอาเมื่อกี้อ่ะ speed ต้นไม่มีเลย
เอาครับบอลนี้เริ่มบอลบ้านแคครับและเซเตครับ ขยับออกด้านขวา อ้าวแปะจังหวะนี้สั้นไปไหมบอย บอยบ้านแค เบิร์นบอลมาโชว์นี้ครับอ้ำชิโมสเกียวครับอ้ำ ตายประธานฝากสาธิตแทงลูกนี้แบงค์หลุดไปแล
โอ้โห้
ว
แบงค์
โอ้แบงค์สารดินครับ โอ้ลูกนี้น่าใสเดียน่าเสียดายเลยครับหลุดไปสาม จากได้ครับผู้นี้ มดอภิรักษ์ฝากเข้ากลางโจโจ้ หักซ้ายครับออสคนเดียวออสหักแล้วสับขวาเรียกเรียกไขว้ลูกนี้โอ้โหชนเสาครับวีรยุทธ์ ยังไม่ได้ครับวัดตูม
ไม่ออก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 
ยังไม่ออก บนเส้นไปต่อ ยังได้ครับแดนกลางครับอ้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกทางด้านขวาครับแพทนกร อ้ำชีวงศ์ไส้เกี่ยวครับย้อนมาครับแบงค์ แพทนกร
ถ่ายไปถ่ายไป
ดึงช้าเลยครับแพท
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
แพทย้อนขึ้นทางด้านแบงค์สารดินครับแบงค์ ขยับเข้ากลางครับลูกนี้ ด้านในไกลพื้นที่ครับย้อนพื้นที่ด้านเซนเตอร์แบ็กครับบอยบันแค
เออถ่ายมาถ่ายดึงมาดึงมา
บอยบันแคลูกนี้จะดึงครับแล้วโอ้ ผู้ตัดสินเดินมาแล้วควัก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 